สวัสดีครับ หมอท็อปนะครับ โรคร้ายๆไม่ตายง่ายๆครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ นิ่วถุงน้ำดี เป็นไงครับโรคนี้น่าจะได้เคยได้ยินกันบ่อยๆ คุณหมอก็บอกว่า เอ้ยคุณป้าเป็นนิ่วนะ ต้องผ่าตัดเป็นนิ่วในถุงน้ำดี คุณป้าก็แบบอ๋ออ๋อเหรอ ต้องผ่าตัดอ่ะหมอว่าไงก็ว่างั้น คราวนี้วันนี้เราจะมารู้ว่าไอ้แบบนี้แหละ ปวดท้องแบบนี้แหละเขาเรียกว่านิ่วในถุงน้ำดี ปวดท้องอีกแบบนี้มันไม่ใช่ แล้วนิ่วในถุงน้ำดีต้องผ่าตัดทุกคนจริงเหรอ วันนี้รู้กันครับสองนาทีเท่านั้น คุณจะรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับนิ่วในถุงน้ำดี อันดับแรกครับ เรามารู้เกี่ยวกับว่า เอ้ยทำไมมันถึงปวดท้อง หลักการครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ถุงน้ำดีเนี่ย จะขยับตัวเนี่ยถุงน้ำดีเนี่ยมันจะบีบตัว ก็ต่อเมื่ออาหารเนี่ยวิ่งผ่านลำไส้ เล็กส่วนต้น เพราะว่ามันอยู่ติดกัน พอผ่านปุ๊บ เฮ้ย มันก็เคาะประตู เอ้ยเอ้ยอาหารผ่านแล้ว ไอ้ถุงน้ำดีนี่บีบเลยครับ ปับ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  เอ้ย ออกมา ยิ่งกินไขมันเยอะครับ น้ำดีก็จะหลั่งบอก เอ้ย ออกมา มาละลายไขมันหน่อย แต่ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือพอมันมีนิ่วครับ นิ่วมันไปอุดไอ้รูที่น้ำดีมันจะออกมาครับ ไอ้ถุงน้ำดีก็บอก เอ้ย เอาน้ำดีออกไปหน่อย มันก็บีบตัวใหญ่เลยปาปาปาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะปวดตอนถุงน้ำดีเนี่ยบีบตัวพยายามเอาน้ำดีออกมาเพื่อ ละลายอาหารของเรา แต่อีนิ่วเนี่ยมันดันไปขวางครับผม คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเอออาการแบบไหนล่ะที่จะเรียกว่าปวด หลักการก็คืออย่างนี้ครับ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปปั๊บผ่านปากไปอยู่ในกระเพาะ ช่วงสองชั่วโมงแรกเนี่ยอาหารส่วนนี้จะยังอยู่ในกระเพาะอยู่นะครับ จะยังไม่วิ่งไหลลงไปลำไส้เล็กส่วนต้น ตอนนี้เราก็จะยังไม่ค่อยปวดอะไร จะเฉยๆสบายใจมีความสุขเออกินอิ่มนอนหลับ แต่พอเมื่อไหร่ก็ตามผ่านสองชั่วโมงนี้ไปปุ๊บ มันจะกระตุ้นให้ถุงน้ำดีเนี่ยขยับตัวแรงมากขึ้นปึ๊บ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  กว่าอาหารเนี่ยจะผ่านไปหมดเนี่ยใช้เวลาเนี่ยบางทีก็ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงในการผ่านลำไส้เล็กส่วนต้นนี้ไป เพราะฉะนั้นแล้วอาการปวดท้องของนิ่วในถุงน้ำดีก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กินอาหารไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เริ่มมีอาการปวดท้อง ปวดท้องนานประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่กินอาหาร และ ยิ่งกินมันยิ่งปวดท้องครับ แบบนี้แหละครับ เรียกว่าอาการของนิ่วในถุงน้ำดี ไอ้พวกปวดท้องตรงนั้นตรงนี้ที เช้าก็ปวดเย็นก็ปวดหลังอาหารก็ปวดก่อนอาหารก็ปวด อันนี้ไม่ใช่อาการของนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในถุงน้ำดี ถ้ามีอาการแนะนำให้ผ่าตัด แต่ถ้าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีที่ตรวจเจอเผอิญเจอ อยู่ดีๆไปเจอไป check up เจอ จากอัลตราซาวด์ไม่มีอาการไม่ต้องผ่าตัดครับผม เป็นไงครับ ง่ายๆกับนิ่วในถุงน้ำดี วันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ สวัสดีครับ